4 พฤติกรรมของคนที่เข้ามาหลอกนะคะ ไม่ได้รักเราจริงตั้งแต่แรก อันนี้คือสังเกตได้เลยง่ายๆนะ ข้อแรกเลยคนที่เข้ามาคุยกับคุณเนี่ย พูดจาดี พูดจาหวานมากเลย รู้สึกว่าทำให้คุณรู้สึกเป็นคนพิเศษอะคือจากเดิมเนาะ ไม่ได้มีใครมาเป็นแบบ อุ๊ย ที่รัก ทำไมคุณสวยจังเลย ทำไมคุณดูหล่อจังเลย อะไรประมาณนี้นะคะ คือมันพูดจาหวาน พูดจาแบบโอเวอร์เกินจริง ตั้งแต่แรกที่คุยกัน แบบบางคนพูดเป็นวันหนึ่งเลยนะ แล้วการพูดจาเกินจริง บางคนขอเป็นแฟนตั้งแต่ 5 ชั่วโมงแรกที่คุยกันเลย คุณคิดดูว่า เฮ้ย มันเวอร์ขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรมันจะเร็วขนาดนั้นนะคะ โดยเฉพาะคนที่เพิ่งเจอกันในออนไลน์ อันนี้คือสังเกตให้ดีๆนะคะ ให้มันแบบ make sure ว่ามันไม่ใช่สแกมเมอร์นั่นเอง ข้อที่2คือพอพูดเสร็จแล้วอะก็จะมีการขอให้คุณช่วยเหลือในเรื่องของเงิน บางคนนะคะก็คือใช้หน้าตาเป็นอาวุธ หน้าตาเป็นอาวุธหมายความว่าก็คือบางคนอาจโดยเฉพาะผู้หญิงอาจจะมีรูปร่างหน้าตาที่สวยงามเนาะ แล้วก็พูดจาออดอ้อน พูดจาดี พูดจาหวาน แล้วคุณรู้สึกว่า เอ็นดูน้องเขาอะ น้องเขาน่าสงสารนู่นนี่นั่น สุดท้ายแล้วก็ขอเงินคุณไปค่ะ พอขอเงินคุณไป พอได้เงินเสร็จแล้วเขาก็หายไป พอตังค์หมดแล้วก็กลับมาใหม่ อันนี้คือระวังให้ดีๆนะคะ มันจะมาในแนวแบบนี้แหละ คนที่มาพูดแล้วขอความช่วยเหลือจากคุณ ซึ่งอาจจะคุยแล้วรู้สึกว่า เอ้ย น้องเขาโปรไฟล์ดีมากเลย เขาสวยมากเลย เขาน่ารัก แล้วก็พูดจาดีมากเลย แล้วคุณก็ไปเปย์ให้เขาจนหมด อันนี้ระวังโดนหลอกนะ เอาจริงเนาะ ข้อที่3คือทำตัวเร่งรีบมาก คนกลุ่มนี้จะทำตัวเร่งรีบนะคะ เช่นให้คุณรู้สึกแบบจะต้องตัดสินใจอะไรเร็วๆ คือยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เขาจะสร้างเรื่องสถานการณ์เหมือนเป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายอะ ที่แบบว่าคุณต้องรีบช่วยเหลือเขานะ ถ้าคุณไม่ได้ช่วยเขานะตอนนี้คือเขาแย่มากเลยนะ ต้องแบบโอนเงินหรือว่าเร่งรีบช่วยภายในแบบ 1-2 ชั่วโมงนี้เลย เพราะไม่งั้นอะคือเขาจะแบบลำบากแล้วนะ อันนี้คือตัวอย่างสถานการณ์ที่สร้างขึ้นมาเร่งรีบนะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณแบบ คือไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะ แทบจะไม่ได้มีเวลาไปสนทนาหรือคุยกับใครเลยอะ คุณก็จะตัดสินใจแบบ คือมันเหมือนใช้จิตวิทยาการเร่งรีบมาคุยกับคุณน่ะ พอเร่งรีบแบบนี้แล้วก็ทำให้คุณก็คือแบบต้องทำเดินตามเกมไปเลย อันนี้คือสแกมเมอร์มักจะใช้แบบนี้เข้ามาหลอกนะคะ ดังนั้นดูให้ดีสิพฤติกรรมนี้เนาะ และสุดท้ายข้อที่4ค่ะ หลีกเลี่ยงการเจอหน้าคุณ หรือแม้กระทั่งการเจอครอบครัว เวลาที่คุณจะไปเจอแล้วอะ อ้างนู่น เอ้าพี่ หนูบินไปตรงนู้นแล้วนะคะ เอ้าพี่ หนูป่วย หนูไม่สบาย พอคุณจะไปเยี่ยม เอาโดนย้ายไปที่อื่นแล้ว อะไรประมาณนี้ ทำให้คุณรู้สึก อุ๊ย อะไรวะ มันงงไปหมดเลย ทำไมมันเร็วขนาดนี้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลโค้ชจะบอกเลยนะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่สร้างมาเพื่อหลอกเลยค่ะ ตัวจริงคืออาจจะไม่มี หรืออาจจะเจอตัวจริงก็ได้ แต่ว่าเป็นในแนวสแกมเมอร์ที่เดินดินแล้วมาเจอคุณ แต่ว่าหลอกคุณนั่นเอง โดยเขาก็จะไม่อยากไปเจอคนในครอบครัวหรืออะไรของคุณเลยนะคะ เพื่อที่อยากจะ ให้คุณเปย์เขาให้ได้มากที่สุดอะโอเคไหม ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดใจกดแชร์ให้กับโค้ชชะเอมด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปแล้วก็ไม่โดนหลอกในเรื่องของความรักนั่นเองค่ะ